วันนี้มาที่ศูนย์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสนับสนุนโดยบริษัท East Water นะคะ เพื่อมาดูการลงนาม MOU ระหว่างตำบลคลองเขื่อน อำเภอคลองเขื่อน กับภาคีเครือข่ายตามโครงการตำบลเข้มแข็ง ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามมาดูกันนะคะ
วันนี้มาลงพื้นที่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านดิน หมู่ สี่ ตำบลคลองเขื่อน อำเภอคลองเขื่อนค่ะ ซึ่งศูนย์นี้เป็นศูนย์ที่บริษัท East Water สนับสนุนนะคะ บนเนื้อที่กว่า ยี่สิบ ไร่ ตั้งแต่เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ขั้นตอนนะครับ
มาทดลองปลูกพืชในแปลงสาธิตแบบครบวงจร เพื่อให้ศูนย์แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ค่ะ
แล้วก็
เลขานุการเจ้าคณะอำเภอคลองเขื่อน
และวันนี้นับเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ณ ศูนย์แห่งนี้
เรียนท่านนาย
ของตัวเองนะให้มองมาที่กล้องครับ
ท่านธีรพลสุมมาศ ในอำเภอคลองเขื่อน
ให้มองมาที่
ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือการขับเคลื่อน โครงการตำบลเข้มแข็ง
ท่านการอำเภอครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการกำนันจังหวัดท่านนายก
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายครบทั้ง
กำนันผู้ใหญ่บ้าน ฝากชาวบ้านทุกท่าน
สาม มิติ คือด้านความมั่นคง มิติด้านความมั่งคั่ง และมิติที่ สาม คือด้านความยั่งยืน ประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพึ่งพาตนเองนั่นเองค่ะ
หนึ่ง คุณปราโมทถือชิ้นยกขึ้นนิดเดียว
ครับแนวทางขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของอำเภอคลองเขื่อนเราโดยคัดเลือกตำบลคลองเขื่อนนะครับซึ่งเป็นตำบลที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของเกษตรกรรมและก็เรื่องของการประมงนะครับ หลักๆก็คือการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการคิดในการวางแผนแล้วก็ร่วมกันทำครับและที่สำคัญก็คือการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้ประชาชนนะครับสามารถ นำหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประกอบอาชีพหรือเรื่องของการทำเกษตรกรรมนะครับเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับผม
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับตำบลคลองเขื่อนนะคะ เพื่อจะได้เป็นต้นแบบตำบลเข้มแข็งตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ สู้ๆค่ะ